ดับขอบขวานด้านบน จะได้หนีทัน
ภายในไม่ถึงชั่วโมงครับ เศษท่อนไม้ ก็เหลืออยู่เพียงเท่านี้ ด้วยความสามารถของเลื่อยโซ่แบตเตอรี่ โททัลนะครับ การตัดต้นไม้ขนาด ใหญ่และมีความสูงกิ่งก้านเยอะนี้เป็นเรื่อง ค่อนข้างอันตรายนะครับ แต่เราก็ ใช้เทคนิควิธีการจัดการ เครื่องไม้เครื่องมือที่มีอยู่นะครับ การดูทิศทางลม ทิศทางกิ่งความเอ็นของลำต้น ซึ่งเราได้ผูกเชือก บังคับให้ลงในทิศทางที่ ปลอดจากทรัพย์สิน เรามาดูกันว่านะครับ แค่ขวานหนึ่งเล่ม นะครับ แล้วก็เจ้า โทโท่นะครับเลื่อย โซ่แบตเตอรี่เครื่องเดียวนะครับ จะตัดต้นพฤกษ์ ขนาดกลางๆเขื่องๆต้นนี้ ลงในทิศทางที่ต้องการได้หรือไม่นะครับ ติดตามครับ เอามาดูการตัดต้นถ่อนหรือไม้พฤกษ์นะครับ ลำต้นก็ ขนาดสักเส้นรอบวง 70-80 เซนนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ เหตุที่เราต้องตัดแต่งเพราะว่า เธอไม่ค่อยมีใบนะครับ มีแต่กิ่งก้าน นะครับ ก็เลยเห็นว่า ตัดแต่งทรงพุ่มให้เตี้ยลงนะครับ ก็ได้เริ่มปฏิบัติการโดยการนำบันได มา พาดมัดไว้ให้แข็งแรง นะครับ หลังจากมัดบันไดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการก็คือเราต้องดึงลง มาทิศทางที่มันไม่ ไปล้มทับกับต้นไม้ ขนาดเล็กที่อยู่ทางด้านล่างนะครับ วิธีการก็คือ ใช้เชือกไนล่อนขนาดใหญ่นะครับ ขึ้นไปผูกนะครับ ขึ้นไปผูก แต่ว่าไม่ได้ปีนขึ้นไปนะครับ เราใช้วิธีการใช้เชือกขนาดเล็กผูกนะครับ แล้วก็ โยนขึ้นไปลอดกิ่งไม้ที่เห็นอยู่นะครับ ลอดเสร็จแล้วก็ทำการ ผูกนะครับ ก็จะ ได้ตำแหน่งในการดึงถ่วงในทิศทางที่จะ ให้ลงมาตามรูป ทรงที่เราต้องการนะ ทีนี้ก็มาดูว่าเราจะหั่นต้นไม้ไปทางไหนลงทางไหนกันนะครับ มาดูช็อตต่อไปครับ นะครับเดี๋ยวเราไปเลื่อยหั่น นะครับแต่งปากไม้เพื่อที่จะให้ลงในทิศทางที่เราต้องการนะครับ
แบตหมดหรือเปล่าเนี่ย ยังครับ ดูแบตก่อนครับเหลือกี่จุด แบตเหลือขีดเดียว แบตหมดครับ เราต้องเปลี่ยนแบตใหม่ นะครับ การตัดนะครับเราเอาสันเลื่อยนะครับตัดนะครับ
Oh no!
หลังจากที่เราตัดได้ ถึงระดับเกินครึ่งนะครับเราก็ลงมา เล็งดู ทิศทางการโค่นนะครับแล้วก็มาดูทางลม นะครับวันนี้ลมมาทางตะวันออกนะครับ เดี๋ยวเรามา ขยับกล้องออกก่อนนะครับเดี๋ยว ล้มลงมาทับก็ไม่คุ้มค่านะครับ ต่อไปเราจะใช้ขวานนะครับไปบาก ให้ไม้ลงไปในทิศทางที่เราจะบังคับให้ลงในทิศทางด้านทิศตะวันออก เฉียงเหนือ ออกมาแล้วครับสับทีเดียว หนึ่งชิ้น ทิศทางตอนนี้เกิน 60% แล้ว ตอนนี้เราบากทิศทางที่จะให้เลื่อยเข้า ให้ตรงกับ ปากไม้ นะครับที่จะให้ลง การตัด เราก็ต้องตัดให้สูง ในระดับขอบขวานด้านบน นะ เพื่อที่จะให้ ไม้ไม่หักลงทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าตัดปากตรงกัน มันก็จะหักทันทีเราก็จะลงจากต้นไม้นี้ไม่ทัน นะครับถ้าเราตัดในระดับที่สูงขึ้น มันก็จะไม่หักทันทีนะครับ เราจะไม่ขึ้นไปสูงนะครับเพราะว่า จะได้หนีทัน สวยงามมากครับ ลงไปตามเป้าที่ตั้งเอาไว้นะครับ ตามเป้าเลย เพราะว่าเราจะให้ลงตรงบริเวณทางเดินนะครับ เมื่อกี้เกือบลงจากต้นไม้ไม่ทันนะครับ ก็มีความเสียหายเล็กน้อยนะครับ ดวงจำปาหักไปหนึ่งกิ่งเล็กๆนะครับ โอ้ สวยงามครับ ตามทิศทางที่หมายตาไว้นะครับ ส่วนต้นเดิมอยู่ในสภาพเดิมบันไดอยู่ในสภาพเดิมไม่มีอะไรเสียหายนะครับ ลงไปทิศทางตามที่ต้องการนะครับ นี่แหละ เพียงแค่มีเลื่อยโซ่แบตเตอรี่ครับโทโทนะครับ ขวานอีกหนึ่งเล่ม เราก็ตัดต้นไม้ได้สบายๆครับ มีเชือกอีกเส้นหนึ่งดูทิศทางดีๆเราก็สามารถที่จะบังคับ ต้นไม้ให้ล้มลงไปในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ หากรักหากชอบการทำงานปรับแต่งสวนนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาชมที่รอยบากไม้นะครับว่าบากไว้ในทิศทางใดไปยังไงนะครับนะส่วนที่เห็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เป็นรอยบากทำเป็นรูปปากฉลามนะครับ ให้มันเกิน 50% มาแต่อย่าให้เกิน 60% นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาบากอีกด้านหนึ่งนะครับ ให้มีระดับสูงกว่าปากฉลามนะครับ มันก็จะเหลือแกนกลางของต้นไม้ไว้เป็นการพยุงไม่ให้ต้นไม้ล้มเร็วเกินไปนะครับ แกนกลางคือตัวนี้นะครับ ต้นไม้ก็จะล้มลงในทิศทางที่เราต้องการนะครับ นั่นคือทิศทางที่เขาล้มลงไป ภายในไม่ถึงชั่วโมงครับ เศษท่อนไม้ก็เหลืออยู่เพียงเท่านี้นะครับด้วยความสามารถของเลื่อยโซ่แบตเตอรี่โททอลนะครับ